สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้ครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับคำควบกล้ำกันนะคะ ถ้านักเรียนอยากรู้แล้วว่าคำควบกล้ำคืออะไร เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะคำควบกล้ำคือคำหรือกลุ่มคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกันผสมสระเดียวกันนะคะ ออกเสียงพยัญชนะพร้อมกันทั้งสองตัว หรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากล้ำกันนั่นเองนะคะ ออกเสียงร่วมกันกับเสียงสระและวรรณยุกต์ไปด้วยกันเลยนะคะลูก คำควบกล้ำแบ่งออกเป็น 3 ลักษณะ คือ 1. อักษรตัวหน้าเป็นกอไก่ ขอไข่ คอควาย ตอเต่า ปอปลา ผอผึ้ง พอพาน แล้วพยัญชนะตัวหลังติดติดกันเลยนะคะ จะต้องเป็นรอเรือ ลอลิง หรือวอแหวน เราเรียกอักษรเหล่านั้นว่า อักษรควบกล้ำแท้นั่นเองนะคะ หรือคำควบแท้นั่นเองค่ะ ครูจะฝึกให้นักเรียนอ่านในหัวข้อถัดไปนะคะ หากนักเรียนฟังไม่ทัน นักเรียนอาจจะใช้วิธีการจดบันทึกลงไป แล้วก็ฟังซ้ำๆหลายๆรอบก็ได้นะคะ ต่อไปข้อ 2 อักษรตัวหน้าเป็นจอจาน ซอโซ่ ศอศาลา สอเสือ พยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือ ติดกันเลยนะคะ ออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้าเพียงตัวเดียว เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างในหัวข้อถัดไปค่ะ ต่อไปข้อ 3 พยัญชนะตัวหน้าเป็นทอทหาร พยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือ เปลี่ยนเสียงทอทหารกับรอเรือเป็นเสียงซอโซ่นั่นเองค่ะ สรุปได้ก็คืออักษรควบกล้ำแบ่งเป็น 3 ลักษณะ 1. อักษรควบกล้ำแท้นะคะก็กล้ำแท้เลยนะคะ 2. ควบไม่แท้ มีจอจาน ซอโซ่ ศอศาลา สอเสือ ควบกับรอเรือ ออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าตัวเดียว และ 3 ก็คือควบไม่แท้เหมือนกัน ทอรอออกเสียงเป็นซอนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านออกเสียงคำนะคะ เรามาฝึกอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ กราบพระ ตรากตรำ เคว้งคว้าง ผลีผลาม ปรับปรุง เป่าขลุ่ย นักเรียนสังเกตนะคะคำไหนที่มีรอเรือควบเราจะกระดกลิ้นนะคะ ถ้าเป็นลอลิงเราจะไม่กระดกลิ้นนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเราจะมาฝึกออกเสียงคำควบไม่แท้กันนะคะ จริงไซ เศรษฐี สายสร้อย ทราบ สุดโทม ทรัพย์สิน นักเรียนสังเกตนะคะว่าออกเสียงแค่พยัญชนะนะตัวเดียวเท่านั้นใช่ไหมคะ เราจะไม่กระดกลิ้นนะคะ ออกเสียงแค่ตัวเดียวค่ะ เช่นคำว่าจริง จรออีงอจริง นักเรียนอย่าเผลอไปอ่านว่าจริงนะคะ มีหลายคนมักจะออกเสียงผิดค่ะ ต่อไปจะเป็นกิจกรรมที่นักเรียนจะต้องทำในวันนี้นะคะ นักเรียนเปิดภาษาพาทีรอได้เลยนะคะ ครูจะยกตัวอย่างข้อความนะคะ ว่านักเรียนจะหาอย่างไร อย่างเช่น ครูยกตัวอย่างข้อความมาเนี่ย ในบรรทัดที่1เนี่ย นักเรียนลองหาดูสิคะว่ามีคำควบกล้ำบ้างไหมครูให้เวลานักเรียนดูนะคะ นักเรียนเจอคำควบกล้ำบรรทัดที่เท่าไหร่คะ ใครหาเจอแล้วยกมือขึ้น ใช่แล้วค่ะ นักเรียนอยู่บรรทัดที่ 6 นั่นเองนะคะ ก็คือคำว่าอะไรเอ่ย ดิ้งดิ้งคำว่า ครวนนั่นเอง ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ ไปนักเรียนหาเจออีกไหมคะลองหาดูนะคะ นักเรียนพบบรรทัดที่เท่าไหร่คะ ใช่ค่ะ บรรทัดที่ 8 นั่นเองคำว่า ปรับ นักเรียนหาเจอใช่ไหมคะ และก็คำว่า ประ นะประธานนั่นเองค่ะ เรียนพอจะ คิดออกหรือยังคะว่าเวลานักเรียนหาคำควบกล้ำจะหาอย่างไร ต่อไปมีอยู่คำหนึ่งที่นักเรียนอาจจะคิดว่าใช่ต้องเป็นคำควบกล้ำแน่ๆเลย ก็คือคำนี้ค่ะอร่อยอร่อย เพราะว่านักเรียนเห็นว่ามันมี พยัญชนะต้น2ตัวใช่ไหมคะ ก็คือเอาอ่างกับรอเรือใช่ไหมคะ จริงๆแล้วไม่ใช่คำควบกล้ำนะคะอร่อยอร่อยเป็นคำเป็นอักษรนำนั่นเองนะคะ เราจะไม่นำมาอยู่ในคำควบกล้ำนักเรียนอย่าเผลอหามานะคะ ต้องใช้ให้ถูกต้องด้วยนะคะ สังเกตเห็นนักเรียนหลายคนยังสับสนระหว่างอักษรนำและคำควบกล้ำนะคะ นักเรียนต้องหมั่นฝึกใช้บ่อยๆนะคะ จะได้ไม่สับสนนะคะ ต่อไปเรามาดูกิจกรรมวันนี้นะคะ ให้นักเรียนค้นหาคำควบกล้ำจากหนังสือภาษาพทีตามเลขที่ที่ครูกำหนดให้นะคะ เราไปดูนะคะ นักเรียนอย่าหามาผิดหน้านะ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 10 ให้หาจากภาษาพทีหน้า 77 นะคะ1ถึง10 นะคะ ต่อไปเลขที่ 11 ถึง 20 ให้หาคำควบกล้ำเนี่ยหน้า 78 แล้วก็เลขที่ 21 ถึง 35 หาจากหนังสือหน้า 79 นักเรียนอย่าสับสนนะคะ ดูดีๆนะคะว่านักเรียนอยู่เลขที่อะไรแล้วไปหาในหนังสือให้ถูกต้องตามหน้าที่ครูกำหนดด้วยนะคะ เหมือนตัวอย่างที่ครูฝึกหาเมื่อกี้นะคะ ถ้านักเรียนจำไม่ได้ให้ย้อนกลับไปดูใหม่นะคะ ต่อไปก็คือขั้นตอนการเขียนงานมาส่งครูวันนี้นะคะ ให้นักเรียนคัดลอกหัวข้อในงานหน้านี้ลงไปในสมุดนะคะ นักเรียนเว้นไว้หลาย ๆ บรรทัดหน่อยนะคะ เพราะว่าเผื่อมีคำที่นักเรียนต้องเขียนเยอะขึ้นนะคะ นักเรียนหาได้คำว่าอะไร นักเรียนก็ขีดเส้นใต้ลงไปในสมุดเลยนะคะคำควบกล้ำที่นักเรียนหาได้ทั้งหมด นักเรียนก็นับมานะคะ แล้วก็เขียนลงไปให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนอย่าสับสนหน้านะ นักเรียนดูดีๆว่านักเรียนเลขที่อะไร แล้วก็ค้นหารวบรวมมาได้กี่คำก็เขียนลงไปด้วยตัวบรรจงสวยๆเลยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ กับการเรียนเรื่องคำควบกล้ำวันนี้ นักเรียนต้องเขียนงานมาส่งครูด้วยลายมือตัวบรรจงนะคะ ครูมีคะแนนความตั้งใจให้กับนักเรียนทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ